หลายคนมีคำถามโโอ้โหพี่ปราไปไหนใครๆก็ถามว่าทำไมหน้ามันเกินอายุก็เรียกว่าแก่เรือพี่ปรามีคำแนะนำอะไรไหมวันนี้พี่ปลามีคำแนะนำในเรื่องสิบผักและผลไม้ที่เมื่อเราทานก็ไปแล้วจะทำให้ผิวหน้าของเราใสและก็ดูเด็กกว่าวแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง y ยู t t y Fish Page h e a l t h y f i s h บ y พิปลาเพจคุณครูพิปลา Youtuber ช่อง YouTube คุณครูพ่ปลา y o u t u เ e r เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่ปราณจะลงให้ทุกวันแล้วเรามาฟังกันเลย10บผักและผลไม้นั้นมีอะไรบ้างตามพี่ปราณมาเลย10บผักและผลไม้ที่จะช่วยบำรุงผิวโดยตรงนั้นเนื่องจากผักและผลไม้เหล่านี้อุดมไปด้วยกรดไฮโดนและคอลลาเจนมีอะไรบ้างข้อที่หน่งนอไม้ฝรั่งหรือแอสพารากัส แอสพาราตัสหรือหน่อไม้ฝรั่งมันดีอย่างไรล่ะอักพี่ปามีคํำตอบสําหรับใครที่อยากจะให้้วิรียว,ว่าผิวพรรณของเราดีหน้าเด็กต้องไม่พลาดหน่อไม้ฝรั่งเพราะเ้ามีสารกรูต้าไทโอนตอนอหน่วยบริโภคสูงมากแถมมีลูทีนที่ช่วยในการผลิตคอลลาเจนอีกด้วยเรียกว่าถ้าทานแล้วผิวขาวออร่าหน้าเด็กจะชัว 2. ถั่วลันเตาถั่วลันเตาน่าจะเคี้ยวมันแล้ว ยังมีกรดอัลฟาไลโปอีกซึ่งช่วยผลิตกลูตาไทโอนด้วยอีกทั้งยังมีสารไฮยาลูโรนิกที่ช่วยชะลอวัยลดรลิ้วรอยไม่ให้แก่ก่อนวัยด้วยเรียกว่าไม่ต้องเพิ่มอาหารเสริมกันแล้วเพิ่มไฮยาลูรอนจากถั่วลันเตาเลยดีกว่าโอ้โหเห็นแล้วอย่าทานถั่วลันเตาเลยใช่ไหมมันคงจะอร่อยและที่สำคัญคือทำให้โรสวยแบบไม่ต้องพึ่ง เรื่องวัสัญญกรรมต่างๆการทานอาหารต่างๆช่วยเราได้จริงๆเดี๋ยวเรามาฟังเลยว่ารล้วอะไรล่ะที่เราจะทานได้อีกที่ช่วยลดริ้วรอยแล้วก็ที่สําคัญทําให้เราหน้าเด็กมาฟังสิ่งต่อไปนี้เลยข้อที่3ามบลอกแครีแน่นอนบลอกแครีขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็น่ันชนิดหนึ่งที่มีสารต่อต้านน้ำมูนสละและก็อัลฟาไลโปอีก ช่วยเสริมกูต้าไทโอเนื้อร่างกายพร้อมต้องมีรูทีนเพื่อสร้างคอลลาเจนให้ผิวของเรามีความยืดหยุน่นใครที่ชอบทานบ็อกเกอรี่เรียกว่าผิวแต่งตึงกระชับไม่แก่ก่อนวัยแน่นอนเลยโอ้โหไม่พลาดเย็นนี้บ็อกเกอรี่ผัดกุง้งแล้วบ็อกเกอรี่ท่าเลื่นจริงอร่อยมากแล้วที่สำคัญเราเห็นแล้วว่าบ็อกเกอรี่ทำให้ผิวพรรณของเรา เต่งตึงสี่เห็ดทุกชนิดโอ้โหไม่น่าเชื่อหรือว่าเห็ดทุกชนิดมีประโยชน์มากมายสาวๆที่ชอบทานเห็ดพี่แปงอยากจะบอกเลยโอ้โหว,วมันสุดยอดจริงๆเพราะเห็ดมันมีประโยชน์กับร่างกายของเรามากมายไม่ไว่าเห็ดชนิดไหนก็อุดมไปด้วยโปรตีนซึ่งให้พลังงานที่ช่วยเร่งกระบวนการสร้างคอลลาเจนให้ผิวของเราสูไวเต่งตึงไม่หย่อนคล้อย แถมมีเซลีดีมที่จาเป็นต่อการสร้างกลูต้าไทโอนให้ผิวของเราด้วยทานเห็ดก็น่าเด็กได้นะโอ้โหลดอายุของเราไปอีกตังหากเลยเรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆ 5. ถั่วเหลืองถั่วเหลืองมีประโยชน์อย่างไรเรามาฟังคำตอบกันเลยถั่วเหลืองถือได้ว่าโอ้โหเป็นนางเอกของผิวเลยค่ะเพราะว่าไหลก็ประกอบไปด้วยกรดอะมิโน,โนถึง3ชนิดได้แก่ไกลซีนกลูตามิกซิสเตอีน ซึ่งช่วยให้ร่างกายของเราผลิตกรูต้าได้มากยิ่งขึ้นนอกจากนั้นก็ยังมีไอโซฟลาโวนที่ช่วยเร่งการผลิตคอลลาเจนให้ผิวด้วยเรียกว่าทัวแต่ละยางเนี่ยไม่ธรรมดาเลย 6. บีทรูทอ้าแล้วบีทรูทมันเกิดประโยชน์อย่างไรอยากจะรู้คำตอบและถ้าใครเคยทานบีทรูทอร่อยรสชาติดีประโยชน์คืออะไรข้อที่ 6. บีทรูทเรามาเสริมความหวานกับผลไม้กันบ้าง บีทรูทผลไม้สีม่วงอมแดงกลิ่นแรงแต่เพิ่มความสวยใสยให้กับผิวได้อย่างแจ่มเนื่องจากบีทรูทมีสารไลโคปีนเช่นเดียวกับมะเขือเทศโดยสารตัวนี้สามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวละเอียดเรียดเนียนกระชับชะลอการเกิดริ้วรอยอีกทั้งช่วยป้องกันรังสี UV จากแสงแดดได้อีด้วยอา้าใครยังไม่ได้ลองเรียกว่าต้องลองเลย 7. เมะเขือเทศ มะเขือเทศสารพัดประโยชน์ด้านความงานจริงๆจะกินก็ได้จะพกก็ดีมะเขือเทศมีสารไลโคปีนสูงมากและยังประกอบไปด้วยกรดอัลฟาไลโปอิกจึงช่วยผลิตและเพิ่มระดับคูต้านในร่างกายส่งผลให้ผิวพรรณของเราเปล่งปั่งออรา่าสุขภาพดี หน้าอ่อนเยาว์รวมถึงสามารถช่วยป้องกันแสงแดดไม่ให้ทำร้ายผิวของเราด้วย 8. อะโวคาโดโอโ้โหหลายคนทานอะโวคาโดแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยน่าจาจะอร่อยมันก็มีประโยชน์มากมายวันนี้เรามาดูกันเลยเอะโวคาโดช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวพรรณทำให้ราดูสวยสดใสและไม่แก่ก่อนไวัยได้อย่างไรแน่นอนเลยเอะโวคาโดผลไม้ชนิดหนึ่งที่ถูกกล่าวขานในวงการความงามอย่างต่อเนื่อง เห็นจะเป็นอะโวคาโดนี่แหละอโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีกรดไขมันโอเมก้าซึ่งเป็นสารที่ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเติมเต็มร่องลึกและป้องกันผิวถูกทำลายจากน้ำมืนสละต่างๆยิ่งไปกว่านั้นยังมีกรุนต้าไทโอนสูงด้วยโอ้โหเรียกว่ายอดเยี่ยมจริงๆคราวนี้เรามาดูเลยโอ้ยคราวนี้เรามาดูนะผักผลไม้ที่เรานิยมตัวถัดไปและก็ราคาไม่แพงตอนนี้เยอะมากอร่อยด้วยเก้า ส้มส้มผลไม้ที่เรียกว่าตอนนี้มันทานได้เยอะแล้วก็อร่อยสดยอดเยี่ยมจริงๆเรามาดูซิว่าส้มช่วยทําให้ผิวพรรณของเราสวยเปล่งปลั่งอย่างไรบ้างส้มผลไม้ที่เรียกว่ารสหวานอมเปรี้ยวกินแล้วสดชื่นแถมด้วยสรรพคุณที่มีมากมายต้องยกให้ส้มเลยส้มเป็นผลไม้ที่รว,รวรมวิตามินจําเป็นต่อผิวไว้มากทั้งกรดตาไทโอนเบต้าแคโรทีนและวิตามินซี ซึ่งล้นช่วยในการฟื้นฟูและ,ละบำรุงผิวของเราให้กระจ่างใสผิวเด้งหน้าเด็กป้องกันร,ริ้วรอยแห่งไวัยได้เป็นอย่างดีเรียกว่าเราต้องรีบกินส้มกันทันทีสิบสตอเบอร์รี่โอ้สตอเบอร์รี่ผลไม้ที่หลายคนโปรดปรานแล้วก็อร่อยแถมยังมีประโยชน์ไม่น่าเชื่อ,อถ้าบำรุงผิวเราให้สวยและทําให้เราไม่แก่ก่อนวัยเราต้องรีบหามากินเลยสตอเบอร์รี่แน่นอนสตอเบอร์รี่สตอเบอร์รี่เป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามินซีสูง อีกทั้งยังมีสารต้าน้ำมืนสละและกูต้าไทโอนช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนและอิสลาตินใต้ชั้นผิวหนังส่งผลให้ผิวขาวออรา่าสุขภาพดีแข็งแรงความช่วมช่วยให้ผิวของเราอิ่มน้ำตึงกระชับไม่หย่อนคล้อยเรียกว่าบอกลาความแก่ไปเลยเห็นไหมพี่ปรายอยากจะบอกว่าผกผลไม้ต่างๆที่เรียกว่าช่วยให้สุขภาพร่างกายของเราดีทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเตง,ตง ผิวพรรณสวยงามตอบโจทย์ผู้หญิงที่ว่าไม่อยากแก่เร็วไม่อยากให้คนมาทักหูยทำไมอายุของเราเนี่ยเท่านี้แต่หน้าเรานำหน้าไปอย่าลืมสิบผักผลไม้ที่วันนี้พี่ปราได้นำมาเสนอมากดถูกใจกดติดตามช่อง y o u ู u ู e เ e ลท t o i s h p เพจ h e a l t o f i ิ h บายพี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์แล้วก็ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอ เรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อที่จะเต,ติมโตเข้าสู่ผู้สูงอยุคุณภาพผูพ้สูงวัยคุณภาพมาเป็นคนรอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปราเชื่อพี่ปรานะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy <ด> Fit เชื่อพี่ปรานะคะ